พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร งดงามและโดดเด่นด้วยศิลปะผสมผสานแบบไทย จีน และยุโรป จากฝีมือช่างวังหน้าในสมัยรัชกาลที่ 3 เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนแบบตรีมุข คือลักษณะอาคารสามหลังต่อกัน หลังคาทรงไทยชั้นเดียว มุงด้วยกระเบื้องรางแบบจีน หน้าบันทั้งสามด้านมีลวดลายเหมือนกัน ตรงกลางประดิษฐานพระราชลัญจกรประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เป็นเครื่องหมายว่าทรงครองวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อครั้งทรงพระผนวด กรอบล้อมหน้าบันเป็นพานรองรับพระขรรค์ มีพระมหามงกุฎครอบ ประดับกระจกสีปิดทอง ล้อมรอบด้วยลายพุดตาน กรุงศรีรวมสืบสานความเป็นไทย